สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาโชว์พลับพลึงนะคะ Star and Step นะคะ Star and Strip อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นดอกหอมมากๆนะคะ นี่นะคะ ลูกดกมากเลยนะคะ นี่ ออกดอกเหมือนดาวนะคะ ปลาดาวอย่างเงี้ย สวย อันนี้เป็นหัวแม่นะคะ นี่ค่ะ ตรงกลางนี่เป็น เป็นแม่เขานะคะ ส่วนข้างๆนี่ลูกของนางนะคะ ลูกนางดกจริงๆนะคะ ฝังลืมไว้นะคะ มีอยู่หลายกอนะคะ ลองขุดมาดูกอหนึ่งนะคะ ขุดยากมาก รากฝังลึกเลย วันนี้เราจะมาแยกลูกเขาออกจากแม่นะคะ แม่เขาจะได้เลี้ยง เลี้ยง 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 เลี้ยงหัวเขาต่อนะคะ เขาจะได้สะสมอาหารสมบูรณ์แล้วมีดอกมาให้เราดูอีกนะคะ เราก็แยกลูกเขาไปดู ไปเลี้ยงดูใหม่ หรือจะเอามาลงขายดีนะ นี่หัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะลงขายหน้าเฟซนะคะ พลับพลึง Star and Strip นะคะ เป็นพลับพลึงที่หอม มีกลิ่นหอมจริงค่ะ แล้วลายเขาก็สวยด้วยนะคะ น่าสะสมไว้นะคะตัวนี้ นี่กล้วยขุดมาดูเฉยๆนะคะ กอหนึ่ง มาดูแม่เขาถ้าใครชอบนะคะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามหลังไมค์ก็ได้นะคะ ถ้าอยากได้ไปเลี้ยงดูต่อนะคะ สักหัวสองหัว กล้วยก็แบ่งให้นะคะ แบ่งให้ไปเลี้ยงดูกันนะคะ สอบถามเข้ามาคุยได้นะคะ นี่แม่เขาหัวใหญ่มาก มีลูกกระดกด้วยนะคะ จะที่ขุดมานี่จะลองมาผ่าดูด้วยนะคะ พลับพลึงกล้วยก็ผ่าติดดีนะคะ ผ่านี่แตกหน่อเต็มเลยนะคะ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่ได้ผ่า ลองพอหมดดอกปุ๊บกล้วยก็ลองไปฝังทิ้งไว้นะคะ เขาก็มีลูกมาให้ดกมาก ค่ะ เดี๋ยวกล้วยก็จะไปแยกแม่กับลูกก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเลี้ยงดูต่อนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ